รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตโฟไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับรายการ Wink Wink English และผมเองนะครับ อาจารย์อดัมวันนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวของน้องตาลนะครับ ว่าเขาจะได้พูดคุยอะไรกับชาวต่างชาติบ้างนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม
Are you thirsty? What would you like to drink?
30 30 30
Ah,
ว่าเราหน้าแก่เหรอ เรายังไม่ถึง 30 นะ you 30แล้วเหรอ แหม 30 ยังแจ๋วอะเนี่ย
no.
อ๋อ หรือว่า you มีเงินอยู่ 30 I มี 40 รวมกันแล้วยังไม่พอเลยอะ อ๋อ ยังไงอะ เอางี้นะ กินให้เต็มที่เลย นะ
You just something to drink or
เงินกินยังไม่พอเลย จะไป drink อะไรอีกล่ะ เงินไม่พอแล้ว กินเสร็จก็ต้องไปล้างจาน ล้างจาน you know ล้างจาน
what is that?
ล้างจาน
Ah,
ล้างจาน ไม่มีเงินจ่ายไง
mm.
<laughs> ถ้าเป็นอย่างที่น้องตาลว่าเนี่ยคงต้องอยู่ล้างจานกันทั้งคู่นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปดูประโยคที่เขาพูดกันดีกว่านะครับ Are you thirsty? What would you like to drink? ก็แปลว่าหิวน้ำไหมอยากจะดื่มอะไรดี คำว่า thirsty ก็แปลว่ากระหายน้ำนะครับไม่ใช่ 30 ที่น้องตาลเข้าใจเมื่อกี้นะครับคำว่า 30 ก็แปลว่า 30 นะครับสองคำนี้ออกเสียงและสะกดไม่เหมือนกันเลยนะครับฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ thirsty คือกระหายน้ำนะครับ 30 คือ 30 นะครับ thirsty 30 thirsty 30 นะครับผม เมื่อพูดถึงเครื่องดื่มเดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องดื่มในร้านนี้นะครับผมคำว่า tea ก็แปลว่าน้ำชานะครับส่วนคำว่า green tea ก็คือชาเขียวนั่นเองนะครับถ้า hot ก็หมายถึงว่าเครื่องดื่มร้อนนะครับส่วนคำว่า iced ก็จะหมายถึงการใส่น้ำแข็งนะครับหรือเครื่องดื่มเย็นนั่นเองนะครับแล้วน้ำผลไม้ก็จะเรียกว่า juice นะครับผม อดัมแนะนำน้ำชาเขียวที่นี่นะครับ เพราะอร่อยมากๆนะครับ ถ้าอย่างนั้นลองตอบแบบนี้นะครับผม Green tea would be great, thanks. ก็แปลว่า น้ำชาเขียวน่าจะดี ขอบคุณนะ
Are you thirsty? What would you like to drink?
Green tea would be great. Thanks.
Okay. Are you thirsty? What would you like to drink?
Green tea would be great. Thanks.
Okay. I'm allergic to seafood. Can I order something else?
อันละกี่อันละกี่อันละกี่บาทเหรอ อันละกี่บาท ฮะ ไอเนี่ยเหรอ อันละกี่บาท จะไปรู้ได้ยังไงอะเดี๋ยวถามให้แล้วกันนะ
Oh, I'm.
จะเอาไปกินกับซีฟู้ด จะเอาไปกินยังไง ซีฟู้ดมันต้องปิ้งปิ้งย่างย่างไฟลุกขึ้นมามันก็ไม่มี
Can I order something else?
Something else ห้อยเอว เอาไปห้อยเอวอีก จะแกะไปยังไงล่ะนี่มันของร้านเขา
Oh.
เรียกพนักงานมาถามไหมว่าจะเอายังไงอะไรเนี่ย ยุ่งยากนะ กินที่นี่แหละ
ที่น้องตาลเข้าใจกับที่ชาวต่างชาติพูด คนละเรื่องกันเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาพูดอะไรกันแน่ครับ I'm allergic to seafood ก็แปลว่าผมแพ้อาหารทะเลนะครับ Can I order something else ก็แปลว่าผมสั่งอย่างอื่นแทนได้ไหมครับคำว่า allergic ก็แปลว่าเป็นโรคภูมิแพ้นะครับ ส่วนคำว่า seafood ก็แปลว่าอาหารทะเลนะครับ แล้วคำว่า order ก็แปลว่าสั่งนะครับ ในกรณีนี้ก็คือการสั่งอาหารนั่นเองนะครับ แล้ว something else ก็แปลว่าอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้นะครับผม เอาเป็นว่าเราไปดูคำศัพท์ของน้องตาลนะครับว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับผมคำว่า beef ก็แปลว่าเนื้อวัวนะครับ ส่วนคำว่า pork ก็แปลว่าเนื้อหมูนะครับผมคำว่า meat ก็แปลว่าเนื้อสัตว์ทุกชนิดที่ใช้เป็นอาหารนะครับคำสุดท้ายก็คือ vegetable ซึ่งแปลว่าผักนะครับผม เพื่อนชาวต่างชาติของเราแพ้อาหารทะเลก็เลยต้องสั่งอย่างอื่นแทนนะครับ ถ้าอย่างนั้นลองตอบแบบนี้ดีกว่านะครับ You can order a pork or beef sukiyaki set. ก็แปลว่าคุณสามารถเลือกสั่งชุดสุกิยากิหมูหรือเนื้อแทนได้นะครับ
Oh, I'm allergic to seafood. Can I order something else?
You can order a pork or beef sukiyaki set.
Thank you.
เก่งมากเลยครับน้องตาลสามารถช่วยเหลือชาวต่างชาติได้แล้วนะครับ วันนี้เราต้องขอขอบคุณร้านโอโยโยซุกี้แอนด์ชาบูดีอเวนิวแจ้งวัฒนะสำหรับสถานที่ถ่ายทำนะครับ แล้วสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะติดชมทางรายการสามารถติดชมที่ Facebook ของเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วยังไงก็เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมนะครับ คือ 17:45 นถึง 55 นนะครับ อย่าลืมดูคำศัพท์ตอนท้ายรายการด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
Are you thirsty? What would you like to drink?
Ah, green tea would be great. Thanks.
Okay. Oh, I'm allergic to seafood. Can I order something else?
You can order a pork or beef sukiyaki set.
Thank you.
Receptionist พนักงานต้อนรับ Glass cleaning ทำความสะอาดกระจก Electric stove เตาไฟฟ้า Server พนักงานเสิร์ฟ
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตโฟไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา